อยากร้ายกับฉัน ก่อนทำไม ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความแค้น
เมืองนอกคงจะหนาวกว่าบ้านเราหลายเท่านะใช่ไหมประจักษ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไปให้พอเลยทีเดียว
ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณเจ้าขา คุณพยอมโดนน้ำมันเดือดเดือดลวกเจ้าค่ะแล้วก็ทำท่าว่าจะตกเลือดด้วย บ่าวเลยจะมาขออนุญาตเอารถออก พาคุณพยอมไปหาหมอนะเจ้าค่ะ
ไม่ได้ ไก่แค่น้ำมันลวกเนี่ย ก็หาอยู่หายาในเรือนไปทาซะสิ แล้วที่มันตกเลือด มันแทงงั้นเหรอ ก็ดีซะอีก ถ้าแม่นั่นมันแทง เรื่องมารหัวขนในท้องของมันมันจะได้จบจบสักที เรื่องแค่นี้ทำไมจะต้องวุ่นวายเอารถออกด้วย
โธ่พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ครับ นี่เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับ พี่อักครับ ขออนุญาตให้เอารถออกเถอะนะครับ พยอมอยู่ที่ไหน
โรงครัวเจ้าค่ะ ไป คุณ
พยอมเจียวกากหมูค่ะแล้วอยู่ๆกระทะมันก็คว่ำลงมาค่ะลาดขาหมดเลย
พยอมใจเย็นนะ เดี๋ยวเราไปหาหมอกันนะไป
บ่าวบ่าวให้แผนเอารถออกไปแล้วค่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อย
นางพยอมมันตกเรื่องจริงเหรอนางลำดวน
จริงสิเจ้าคะคุณหญิงเจ้าขาบ่าวนี่เจ้าคะเห็นกับตาเลยนะเจ้าคะว่าเลือดสดๆเนี่ยอุ้ยไหลเต็มผ้านุ่งมันหมดเลยเจ้าค่ะ
ถ้านางพยอมมันแทงจริงแล้วก็ ฉันจะสะใจจริงๆเลย
เออเป็นห่วงคุณพยอมใช่ไหมขอรับ
บอกไม่ถูกเว้ยก้าน ฉันรู้สึก ทั้งรัก ทั้งชังแม่พยอมในเวลาเดียวกัน นับตั้งแต่วันแรกที่ฉันเจอแม่พยอม ฉันก็รู้สึกต้องตาต้องใจแม่พยอมมาตั้งแต่วันนั้น แต่พอรู้ว่าแม่พยอมคบชู้
คุณ มึงไม่ชู้กับเมียกูเหรอ รักมากใช่ไหม รักมากใช่ไหม รักใช่ไหม ปล่อยปล่อยกูไม่ยอม
ฉันสู้อุตส่าห์เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ให้ที่อยู่ที่กิน แต่มันกลับไม่รักดี คบชู้ สู่ชาย จนกระทั่งท้อง น่าแค้นใจจริงๆ
พี่กูล พี่กูล นี่เองเป็นอะไรฮะใครทำอะไรเองฮะ
มีกุลไม่ได้เป็นอะไรจ้ะ แต่พี่ไม่ยอมเขา
พยอมเป็นอะไร
คุณหมอครับ พยอมเป็นยังไงบ้างครับ
หมอเสียใจด้วยนะครับ เด็กไม่อยู่กับเราแล้ว
โธ่
ส่วนแผลที่ถูกน้ำร้อนลวกเนี่ยหมอได้ทำแผลและทายาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องให้คนไข้รักษาตัวอยู่ที่นี่ก่อนสักระยะหนึ่งนะครับถ้าปลอดภัยแล้วเดี๋ยวหมอจะให้กลับบ้านได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอ
โธ่เวรกรรมอะไรของคุณพยอมเนี่ย เจ็บซ้ำสองซ้ำสามอยู่นั่นแหละ
เป็นห่วงมันจนกินข้าวไม่ลงเหรอคะคุณพี่
คุณประจักษ์เจ้าขาคุณพยอมเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ แทงหรือเปล่าเจ้าคะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่ครับพี่อัก ปลอดภัยจริงๆแล้วถึงจะกลับบ้านได้ พี่อักครับ ระหว่างที่พยอมเขาพักรักษาตัวอยู่ ผมกราบขอความเมตตาจากพี่อัก ให้คนเนี่ย ช่วยส่งของกินไปให้กับพ่อแม่พี่น้องของพยอม ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของพี่อักนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็เป็นคนเหมือนเหมือนกับเรานะครับพี่อัก
ก็ได้
อ่ะอ่ะหมดเรื่องแล้ว กินข้าวกับพี่สักทีได้ไหม
ไม่ละครับพี่ทิพย์ ผมไปก่อนนะครับวันนี้ขอตัว
ฉันแค่เจ็บข้างในใครที่ทำ
เป็นไงครับดูละครสนุกกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง แปด ด้วยนะครับ